หนิงปณิตาเดือดจัดโพสต์ล่าสุดฟาดไม่ยั้งถึงบุคคลในเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงผู้จัดละครและพิธีกรชื่อดังอย่างหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายผ่านจอแก้วและมีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆ ไม่ว่าเธอจะเคลื่อนไหวโพสต์เตือนอะไรก็เป็นที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก อย่างล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรมแอดหนิงปณิตาเดือดเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ป่วน โดยบอกว่าเตือนภัยแต่เช้ามาอีกละ รอบนี้บัตรเครดิตค้างชำระสามเดือนโทรผิดแล้วไหมไม่เคยแม้กระทั่งผ่อนบัตรชักโมโหละ วันก่อนบอกโทรจากกระทรวงคมนาคมแห่งชาติ โอ้กระทรวงโทรเองเลยนะ หมายเลขโทรศัพท์ของท่านถูกร้องเรียนมา ดังนั้นเราจะระงับการใช้บริการของท่านในอีกสองชั่วโมง กดเก้าเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่โดยด่วน โอ๊ย อยากจีด่าไปว่า อีคุณราโทรผิดคนแล้วไหมคะคุณเมือง ใครเจอแบบนี้อย่าเผลอไปกดอะไรอ่ะ เดี๋ยวงานเข้า แฮชแท็ก มิจฉาชีพ แฮชแท็ก คอลเซ็นเตอร์ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างบอกว่าเจอมาเหมือนกัน และคอมเมนต์คำแนะนำจำนวนมาก